โอเค สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเริ่มนับ 21 ถึง 30 และจนถึง 100 นะคะ เทคนิคการนับเบื้องต้นในภาษาเยอรมัน เรามาทบทวนของเก่าเลยก็คือจำได้ไหมเอ่ยว่าตัวเลขในภาษาเยอรมันจะเรียกว่า die Zahl นะคะ die Zahl ตัวเลขเนาะเริ่มจาก 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถึง 20 เพิ่งจะนับทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง 0 eins zwei drei vier fünf sechs sieben acht neun 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นะคะ ก็คือถึง 20 ต่อมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่ม 21 ถึง 30 นะคะ เทคนิคการนับก็คือคำว่า 20 ในภาษาเยอรมันเนาะใช้คำว่า zwanzig zwanzig นะคะ คือ 20 และที่เพิ่งบอกไว้ว่าในการนับเลข เราจะนับตัวเลขที่อยู่ข้างหลังขึ้นก่อนนะคะ 20 ก็คือ zwanzig ต่อมาเราจะเจอ zwanzig เห็นไหมคะมันอยู่ข้างหลัง 21 หนึ่งในภาษาเยอรมันก็ ein ในการนับตัวเลข เราจะใช้ und ในการเชื่อมนะเพิ่งมาร์กสีม่วงให้ สีม่วงจะอ่านว่า und ซึ่งแปลว่าและ ก็เท่ากับ 1 และ 20 นะคะ อันนี้คือถ้าแปลแบบภาษาง่ายๆนะ ถ้าเป็น 22 ก็จะเป็น 2 และ 20 ถูกไหม เราก็จะพูดว่า zweiundzwanzig 23 3 และ 20 เราก็จะพูดว่า dreiundzwanzig ไล่ไปแบบนี้จนถึง 30 พอคำว่า 30 ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนรูปอีกหนึ่งครั้งนะคะ ใช้คำว่า dreißig โอเค เดี๋ยวเพิ่งจะลองนับ 20 และไป 21 จนถึง 30 นะคะ เพิ่งจะมาคำว่า und ที่แปลว่าและ เป็นสีม่วง ซึ่งมันเป็นการเชื่อมกันนะคะ โอเค เริ่มจาก 20 ก่อนนะ zwanzig 21 einundzwanzig 22 zweiundzwanzig 23 dreiundzwanzig 24 vierundzwanzig 25 fünfundzwanzig 26 sechsundzwanzig 27 siebenundzwanzig 28 achtundzwanzig 29 neunundzwanzig 30 เราใช้คำว่า dreißig อันนี้นะคะคือ โอเค ต่อมาเพิ่งจะนับ 21 ถึง 30 แบบเร็วๆ นะ Einundzwanzig, zweiundzwanzig, dreiundzwanzig, vierundzwanzig, fünfundzwanzig, sechsundzwanzig, siebenundzwanzig, achtundzwanzig, neunundzwanzig, 30 อันนี้ก็คือ 21 ถึง 30 ให้เพื่อนๆนะคะ ลองฝึกนับไปเรื่อยๆ พอเรามาถึง 30 ปุ๊บ มันก็จะเป็น ถ้าเป็น 31 เอาง่ายๆเลย เราก็ โอเค 31 กับ 30 ถูกไหมคะ 31 คือ 1 และ 30 เวลาเราเขียน เราพูดว่า 1 และ 30 เราก็พิมพ์ไปเลย I ก็คือ 1 und คือและ dreißig คือ 30 นะ แค่นั้นเอง 31 ก็ einunddreißig ถ้า 32 ล่ะ ก็ zweiunddreißig 33 dreiunddreißig นะ สังเกตคำว่า und ก็คือเชื่อมปกติ และหลัก 10 ถ้า 30 แล้วก็ใช้ dreißig เนาะ ถ้าหมวด 40 ก็จะเป็น vierzig นะคะ เพิ่งจะนับลอยๆให้ดู 31 ถึง 40 40 ภาษาเยอรมัน มองไปที่ทางขวานะคะ ใช้คำว่า vierzig โอเค เริ่มจาก 31 ก่อน Einunddreißig, zweiunddreißig, dreiunddreißig, vierunddreißig, fünfunddreißig, sechsunddreißig, siebenunddreißig, achtunddreißig, neununddreißig, 40 เห็นไหมคะ มันเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แค่เปลี่ยนหลักสิบ ถ้าเพิ่งจะนับ 41 ถึง 50 ล่ะ คำว่า 50 ในภาษาเยอรมันนะคะ ใช้คำว่า fünfzig โอเค 50 ในภาษาเยอรมันใช้คำว่า fünfzig ถ้า 51 มันก็จะเป็น 1 และ 50 ถ้าเป็น 41 ก็จะเป็น 1 และ 40 ถูกไหม พึ่งก็เริ่มจาก 41 ก่อน 41 เวลาเราแปลภาษาไทยให้เราพูดคำว่า 1 และ 40 1 ภาษาเยอรมันก็ ein และคือคำว่า und เพิ่งแยกให้ก่อนนะ 40 คือ vierzig โอเค ein und vierzig คือ 41 นั่นเอง อุ๊บหายไปเลย <laughs> อ่ะ เขียนใหม่นะคะ อุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวย้ายเข้ามาใหม่ 41 ในภาษาเยอรมัน ก็คือ 1 และ 41 ein und vierzig โอเค คำว่า und มาร์กสีม่วงไว้ เนาะ คำว่า ein ให้เป็นสีแดงไว้ก่อนนะคะ vierzig ที่แปลว่า 40 ให้เป็นสีฟ้า โอเค การนับ 41 ถึง 50 เราก็ไปต่อได้เลย อย่างเช่น einundvierzig zweiundvierzig dreiundvierzig vierundvierzig fünfundvierzig sechsundvierzig siebenundvierzig achtundvierzig neunundvierzig 50 ก็คือ fünfzig นะคะ อันนี้คือนับไปเรื่อยๆ มันจะนับไปแบบนี้จนถึง 99 เนาะ แล้วถึงจะเปลี่ยนเป็นคำว่า 100 อ่ะ อันนี้คือเทคนิคการนับไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาเพิ่งจะมาสอนอ่านหลักสิบเนาะ ในหลักสิบเรามาดูตารางขวาสุดเลย เห็นไหม โอเค นะคะ ตารางทางขวาสุด นับตัวเลข หลักสิบเริ่มจาก 10 ก่อนนะคะ เห็นเนาะ zehn 10 zwanzig 20 dreißig 30 vierzig 40 fünfzig 50 sechzig 60 siebzig 70 achtzig 80 neunzig 90 เวลานับช้าๆแล้วมันจะลืม นะคะ เห็นไหม ถ้าเป็น 99 จะใช้คำว่าอะไร ไม่ยากเนาะ ใช้กฎเดิมเลย 99 มาจาก 9 และ 90 ถูกไหม 9 และ 90 หมายถึง 99 เวลาเราเขียน เราเขียนตามที่เราพูดเลย 9 และ 90 9 ภาษาเยอรมันก็คือ neun เนาะ neun อันนี้คือ 9 เพิ่งบอกว่า 9 และ 90 คำว่าและภาษาเยอรมันคือ und อ่ะได้คำว่า 9 และแล้วนะ ต่อมาคำว่า 90 เห็นไหม ตรงคำว่า 90 จะอ่านว่า neunzig เนาะ เราก็เขียนไปเลย 90 เวลาอ่าน อ่านตามที่เราเขียนนะคะ 99 แปลเป็นไทยว่า 9 และ 90 เวลาพูดเราก็จะพูดว่า neunundneunzig คือ 99 นะ พอเรารู้ทุกคำที่มาหมดแล้ว เราเอามาชิดกันได้ละนะคะ neunundneunzig คือ 99 คำว่า 100 นะคะ 100 จะออกเสียงว่า einhundert einhundert หรือว่า hundert ก็ได้นะคะ einhundert ก็คือ 100 ถ้าเป็น 200 ล่ะ ก็ zweihundert 300 dreihundert 400 vierhundert ไปเรื่อยๆ นะคะ โอเค ตอนนี้เรานับถึง 100 แล้ว ให้เพื่อนๆ ค่อยๆ ฝึกนะคะ เริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ และเทคนิคก็คือใช้เลขหลักหน่วยพูดก่อนนะ แล้วตามด้วยหลักสิบนะคะ โอเค มา ผึ้งทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาไปเริ่มท่องเองสามารถฝึกได้ ผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> กลุ่มเราก็คืออยากจะส่งความรู้ต่อนะคะ แต่เราก็ไม่ได้แม่นเหมือนครูวิชาชีพ โอเค อ่ะ เรามาเริ่มจาก 0 ถึง 10 ก่อนนะ ท่องตามนะคะ Null, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10 0 ถึง 10 ต่อมา 11 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 นะคะ 11 ถึง 20 ต่อมา 21 ถึง 30 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 นะคะ อันนี้คือถึง 30 ต่อมา 31 ถึง 40 นับแบบลอยๆ นะ เราก็ท่องเลย 30 คือคำว่า dreißig นะคะ 31 ก็คือ 1 และ 30 เนาะ เราก็จะเรียงตั้งแต่ einunddreißig แป๊บหนึ่งนะคะ คุณแม่หรือเปล่า อ่ะ คุณเพื่อนโทรมาแป๊บหนึ่งอ่ะ <laughs> อัดคลิปไว้ให้นะคะ ก็คือว่าเดี๋ยว 31 ถึง 40 ก่อนนะคะ 31 ก็คือ einunddreißig 32 zweiunddreißig 33 dreiunddreißig แล้วก็ไป 34 จนถึง 39 แล้วก็ 40 นะ 34 ก็คือ vierunddreißig fünfunddreißig sechsunddreißig siebenunddreißig achtunddreißig neununddreißig ต่อมา 40 ก็คือ vierzig นะคะอ่ะถ้าเพิ่งนับลอยอาจจะงง งั้นเพิ่งจะเขียนตัวเลขไปให้ด้วย เดี๋ยวเรามานับ 40 ถึง 50 40 ถึง 50 นะคะ 40 einundvierzig zweiundvierzig dreiundvierzig vierundvierzig fünfundvierzig sechsundvierzig siebenundvierzig achtundvierzig neunundvierzig 50 เห็นไหมคะ ไปเรื่อยๆ ต่อมา 51 einundfünfzig zweiundfünfzig dreiundfünfzig vierundfünfzig 55 56 ลงละ ลงละ <laughs> 57 58 59 ต่อมา 60 เนาะ ใช้คำว่า 60 โอเค นับแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึง 99 ก็คือ neunundneunzig นะ สัญญาณหาย <laughs> neunundneunzig นะคะ พอได้ neunundneunzig แล้วเราก็จะไป 100 คือ 100 นั่นเอง โอเค เดี๋ยวผึ้ง <laughs> ลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์เนาะ พอดีสัญญาณในการโทรของผึ้งมันค่อนข้างที่จะอินเทอร์เน็ตอืดมาก ไม่เหมือนเมืองไทย <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็คือคลิปการนับตัวเลขนะคะ อ่ะ ผึ้งเลื่อนมาให้เผื่อใครจะ screenshot ตอนจบ โอเคค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สู้ๆ นับตัวเลขภาษาเยอรมัน บ๊ายบาย